สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ช่างนังออนทัวร์นะครับ อ้าวใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งตีกัน วันนี้เรามาติดตั้งผ้าบังฝุ่นลูกฮะ ลูกพ่วงฮะสองลูกครับวันนี้ ดูครับก่อนและหลังทำครับ
หินไงที่ละเห็นมั้ง
ผู้ใหญ่เพิ่นเมื่อแล้วเพิ่นนั่นอยู่
มันได้เครื่องไฟเหลี่ยม
มา
แล้วมันเราว่าได้ดี กินคนแล้วนอนเลย
นี่ไปปวดใส่เพิ่นนะเพิ่นเพชรมึงได้สูบยาไปปวดใส่ปวดใส่
ครับผมก็ <coughs> ทำการวัดแล้วก็ตัด
ผมก็สร้างของเสีย
สำหรับพอก็มือจะเจ้า ตัวเจ้าแล้วเพื่อนเพื่อนละ
ตัดแล้วค่อยวัด
ไล่สดเดี๋ยวจะพูดสิไล่สดนะ
ไม่เตือนจะพูด
นี่มาดูวิธีการทำงานของช่างเย็น
ทำการใช้บังฝุ่น
เย็นสุด
การใส่บังฝุ่น
ตัวลูกคันที่หนึ่งฮะ
ได้ยัง
ไม่พูดมาครับ
เพราะว่าที่เอาไอ้หมอแอนไปด้านไหนคนไหนด้านลงเลยมาคือลงขาข้อกับด้านลงเลย
นี่ครับตัวลูกคันแรก
เนี่ยไป
เอาของเก่ามาใส่ครับของคันนี้
ตั้งได้เพชรน้ำเบิดบ่เด้อ
มาใส่คันนี้ครับ ส่วนคันนี้ก็
สวยๆหน่อยผมแล้วน้ำมันก่อน
จะ ใส่ใหม่ครับ
เติมพวก8 โมงเลยเคยเติมมา
เติมน้ำมันแล้วไม่ว่าผมจะเพียง
สีม่วงสี
เต็มหรือมั้ง
นะ
ว่าทางนี้มันหนัก
มันมีสร้อยอะไรอยู่เลยมีสร้อยอะไร
นั่นละ
เนี่ย <coughs> คันนี้ใส่พื้นใหม่ครับ
เรียบร้อยเพิ่มกันนั่นเรียบร้อย
ไปดูบังฝุ่นอยู่นู่นครับ
ง่ายเลย
นี่ของใหม่ของใหม่
ไอตัวนี้น่าจะใส่ ตัวลูกของคันนู้นนะฮะ คันวิกเตอร์ ตัวนี้น่าจะใส่ของไอ้บังฝุ่นหน้า36คันไอจีครับ บังฝุ่นใหม่ครับสองหน้า นี่
ขี่มอเตอร์ไซค์ผมอ่ะ ขี่มอเตอร์ไซค์ผมอ่ะ
แต่ตัวนี้จะหนากว่าครับ
ร้านต้องมาขับรถดำใหม่ดิ
หนากว่ากันนิดนึงไม่เยอะ
เมื่อมา เมื่อบ้านดิ
มาหุ่น มือเท่าไปหุ่นบอกกัน
ช่างกำลังทำการวัด มันจะตัดครับ ช่างก็มืดพอช่างแล้ว
ตั้งว่านี่ที่หัวมันเปิดนะ
ต่อครับผม <coughs> หลังจากทำการเว้าเสร็จก็ยกใส่ มันก็จะมืดๆหน่อยนะ <coughs> ผู้จัดการใหญ่ <laughs> บอกไหม
ไปที่หลังนี่ได้อยู่เขาอยู่
มือเธอมือ
เอาคน เอาเสื่อมเลยสัน เสื่อมเลย เอาซ้ำละเอาที่ละ เอาที่ละ เสื่อมที่ละค่อยๆมันก็ออกมาเลยดิ
เสื่อมเสื่อมเสื่อมเจ๊ ชูเลยละ
ใส่เขาต้องไหนที่ละ
เออถอนเลย อูแบบนี้เลยประมาณอูไอ้
ดูครับกว่าจะได้แต่ละแผ่น
มันหนากว่านี้ครับ
ยากลำบากแค่ไหน <coughs> หนาไปก็ไม่ดีครับหนัก ใส่ยาก
เสื้อ มันเอาไปใจบ่รู้มันจะกินเลยต้องเอาอันบ่ไปเลยไป บ่ได้ให้บ่ให้เจ้าของอยู่
มือเงียบแล้วมือ
สำหรับคันนี้ก็เสร็จแล้วครับ เราดูอีกคันหนึ่งครับเนี่ย นะรอดูต่อไปครับ เคยนะ ต่อฮะช่างเจ
ลบเลย
ส่งเข้าประกวดที่บ้านกระแต
ไม่เป็นกับพวกกันเฮดเจเนาะ
บ่ว่า
อะไรครับ
บ่ว่างยังล่ะ
เอาอยู่
โทรศัพท์บ่ว่าง
ดูช่างเจ ทำการ เจียเหล็กนะฮะ จะทำการติดตั้งบังฝุ่นหน้า อยู่ใบตัดเออ
เอาไปเอาเหล่า
แฮเจียวเป็กเดี๋ยวอยู่หันมันไม่อยู่